ไขคำตอบ กัปตันอเมริกาคนใหม่ทำไมต้องเป็นคนดำ woke หรอ สวัสดีแฟนๆ ภาพยนตร์ผู้ติดตามช่อง PEEPO Plus และคนที่ดูคลิปนี้ทุกๆคน เชื่อว่าหลายคนเนี่ยคงกดเข้ามาเพราะหน้าปกแล้วก็เนื้อหาที่ดูเรียกทัวร์ใช่ไหมแต่ว่าฟังก่อนค่ะพี่ฟังก่อนสำหรับคนที่ติดตามข่าวภาพยนตร์หรือติดตามมาเวลอยู่แล้วเนี่ยก็คงจะรู้เหตุผลแล้วก็ความเป็นไปต่างๆของจักรวาลนะว่ามันเป็นยังไงมายังไงทำไมกัปตันอเมริกาเนี่ยถึงกลายมาเป็นคนนี้ และทุกๆสิ่งที่เราจะนำเสนอในคลิปนี้นั้น ก็เชื่อว่าหลายคนที่ตามข่าวเนี่ยก็คงจะรู้อยู่แล้วแหละ คือไม่มีอะไรใหม่เลยค่ะ ทุกอย่างก็คงเป็นข่าวเป็นสารที่ทุกๆคนเนี่ยได้รับมา แล้วก็ไม่ใช่สารในทางแย่ด้วยนะ ไม่ต้องรอทัวร์ลงค่ะ เราแค่อยากหยิบมานำเสนอให้อีกหลายๆคนนะคะ ที่ไม่ได้ตามมาเวลมากมายขนาดนั้นค่ะ เพราะส่วนใหญ่เนี่ยก็บอกว่ามาเวลของผมเนี่ยมันจบไปตั้งแต่ Endgame แล้วประมาณนี้ค่ะ เราก็เลยคิดว่ายังมีอีกหลายคนนะคะ ที่ไม่รู้ว่าทำไมกัปตันอเมริกาเนี่ยถึงเปลี่ยนคน และที่สำคัญนะคะ ดันเป็นคนดำซะอีก ซึ่งหนังเนี่ยก็มาฉายในช่วงที่มีกระแสสังคมฮือฮานะคะ เรื่องการยัดเยียดคนดำเนี่ยเข้ามาแทนบทที่ไม่ควรซะด้วย แต่เคสนี้เนี่ยต้องบอกก่อนเลยนะคะว่าไม่ใช่แบบนั้นไม่ใช่การยัดเยียดแล้วก็ไม่ใช่การฝืนค่ะ มันมีที่มาที่ไปแล้วก็มีความสมเหตุสมผลในตัวของมันอยู่ แล้วมันจะเป็นยังไงบ้างล่ะ ก็เดี๋ยวเรามาพูดคุยกันในคลิปนี้เลยนะคะ และก่อนไปเริ่มรับชมรับฟังอย่าลืมกด subscribe เอาไว้รอดูคลิปใหม่ๆจาก PEEPO Plus กันนะคะ หลายคนที่ไม่ได้ตาม MCU แบบติดขอบขนาดนั้นเนี่ย ก็คงจะมีภาพจำกัปตันอเมริกา เป็นหนุ่มสตีฟโรเจอร์สหรือคริสอีแวนผู้มารับบทนี้กันใช่ไหมล่ะคะ นอกจากตัวละครจะมีชื่อเสียงโด่งดังแล้วเนี่ยคริสอีแวนเขาก็ยังเป็นหนึ่งภาพจำของตัวละครนี้ด้วยนะหลังจากเดินทางกันมามากกว่า 10 ปีนะคะ Marvel เนี่ยก็จัดอีเวนต์ใหญ่ที่สร้างปรากฏการณ์มากมายในปี 2019 กับการรวมทีมที่เรียกว่า Avengers รวบรวมเหล่าตัวละครแทบจะทั้งหมดที่เคยปรากฏตัวในหนัง Marvel มาก่อนนะคะ มารวมกันที่นี่เพื่อต่อสู้ นั่นแหละที่หลายคนนะคะบอกว่า Marvel สำหรับผมเนี่ยมันจบไปตั้งแต่ Endgame แล้ว เพราะว่าเรื่องเนี้ยมันทำบาร์ไว้สูงมาก มันสร้างมาตรฐานที่ยิ่งใหญ่แล้วก็ทำอะไรที่ Impact กับใจคนดูไว้เยอะมากๆเลย แล้วพอภาพยนตร์หรือหนังซีรีส์ต่างๆที่ออกมาหลังจากนั้นนะคะ มันแผ่วลง มันก็เลยทำให้คนเนี่ยรู้สึกแบบนั้นนั่นเองค่ะ นอกจากเรื่องนี้นะคะจะเป็นการเผด็จศึกตัวร้ายที่ปูมาหลายสิบเรื่องแล้ว ยังเป็นการหาทางลงให้กับตัวละครที่อยู่กับเรามานานด้วย ก็ประมาณว่านักแสดงอิ่มตัว หรืออยากจะเกษียณแล้วนั่นแหละ ในเรื่องนะคะเราสูญเสียทั้งตัวละครไอรอนแมน นาตาชาโรมานอฟ รวมถึงสตีฟโรเจอร์สผู้เป็นกัปตันอเมริกา ก็สละตำแหน่งและย้อนกลับไปใช้ชีวิตในห้วงเวลาหนึ่งจนแก่นะคะ และใน Endgame เนี่ยเราก็จะเห็นนะคะว่าเขาเนี่ยส่งต่อโล่ให้กับเพื่อนผู้แสนดีของเขา อย่างตัวละครแซมวิลสันหรือ AKA Falcon นั่นเองค่ะ ตรงนี้นะคะก็เป็นที่ถกเถียงกันมานานมากมายเลยว่าทำไมสตีฟโรเจอร์สเนี่ยถึงเลือกให้โล่กับแซมแทนที่จะเป็นเพื่อนสนิทของเขาอย่างบักกี้ซึ่งสำหรับเรานะคะเรามองว่าแซมเนี่ยเหมาะแล้ว เพราะเขาเนี่ยมีจิตใจที่ขาวสะอาดเลยก็ว่าได้ เป็นตัวละครที่มีความดีแบบสุดขอบ ต่างจากบักกี้นะคะที่ไปเป็น Winter Soldiers มาก่อนถึงแม้ว่าจะไม่ได้ตั้งใจก็เถอะ ซึ่งจะไม่ขอขยายความใดๆตรงนี้เพิ่มนะคะ เพราะว่ามันจะยาวและหลุดประเด็นที่เราอยากพูดวันนี้ไปเนาะเอาล่ะ วนกลับมาที่ตัวละครอย่างแซมวิลสันดีกว่านะคะ เราเชื่อว่าหลังจบ Endgame เนี่ย หลายคนก็คงไม่รู้เรื่องราวของตัวละครนี้ว่าเป็นยังไงต่อ แล้วก็อาจจะไม่มีโอกาสได้ตามจักรวาลต่อนะคะ และก็เชื่อว่าหลายคนเลยเนี่ยไม่รู้ว่าแซมเนี่ยมีซีรีส์เป็นของตัวเองด้วยนะ ใช่ค่ะ ซีรีส์ของเขาเนี่ย stream ช่วงปี 2021 ค่ะ ซึ่งเป็นปีแรกที่ Disney Plus เนี่ยเข้าไทยเลย และมันอาจจะใหม่มากสำหรับคนไทยเราเนาะ หลายคนเนี่ยก็คงยังเข้าไม่ถึง และตัวซีรีส์เนี่ยก็ไม่ได้เป็นกระแสอะไรมากมายด้วย โดยซีรีส์ชุดนี้นะคะใช้ชื่อว่า The Falcon and the Winter Soldier นั่นเองค่ะ ใช่แล้วบักกี้และแซมนะคะ กลายเป็นคู่หูกัน และในซีรีส์เนี่ยก็จะพาเราไปสำรวจชีวิตของแซม และความกดดันของการเดินทางครั้งใหม่ พร้อมเปิดตัวการเป็นกัปตันอเมริกาอย่างเป็นทางการ พอจะเข้าใจหรือยังว่ามันไม่ใช่การแทนที่แบบดื้อๆแต่มันเป็นการส่งไม้ต่อต่างหากล่ะ ซึ่งอันนี้นะคะ ตรงตามต้นฉบับ comic เลย เพราะงั้นคนส่วนใหญ่เนี่ยเลยไม่ได้มีปัญหาอะไรนะคะ กับการที่จะเปลี่ยนจากสตีฟโรเจอร์สกลายมาเป็นแซมวิลสัน แต่คนที่มีปัญหาในตอนนี้เนี่ยคือ ถ้าไม่เคยอ่าน comic มาก่อนนะคะ ก็จะเป็นคนที่รู้สึกว่านักแสดงอย่างแอนโทนีแม็กกี้เนี่ยไม่มี power มากพอที่จะขึ้นมาเป็นตัวนำภาพยนตร์นั่นเองค่ะ ยิ่งตอนปล่อยตัวอย่างออกมา และได้เห็นโฉมตัวร้ายอย่างเรดฮักนะคะ ผู้ชมเนี่ยยิ่งเทความสนใจไปให้กับตัวร้าย แม้ว่าตัวหนังเนี่ยจะมีความน่าสนใจอยู่มากมาย แต่ผู้คนเนี่ยก็ยังกังวลว่านักแสดงจะเอาหนังไม่อยู่ ซึ่งเคสนี้นะคะเคยเกิดมาแล้วในเรื่อง Black Panther Wakanda Forever ที่มีเหตุผลให้ดันน้องสาวของทีชาร่าอย่างชูรีที่แสดงโดยเลทิเทียไรท์ขึ้นมารับบทนำหลายเสียงนะคะ ก็บอกว่าเธอเนี่ยไม่มี power มากพอทำให้หนังเนี่ยกร่อยต่างๆ นานา แต่ส่วนตัวก็รู้สึกว่าไม่ได้ติดใจอะไรนะ ถ้ามองในมุมของบทเนี่ยมันก็สมเหตุสมผลดีแหละ ส่วนกัปตันอเมริกาคนใหม่ของเรานะคะ จากที่ดูซีรีส์มาก่อนเนี่ย ส่วนตัวก็รู้สึกว่าไม่ได้แย่เลยนะ รู้สึกไม่ได้ติดใจอะไร อันนี้ก็อยู่ที่มุมมองของคนอีกนั่นแหละ คืออะไรที่มันมีภาพจำชัดเจนอยู่แล้วอ่ะ การมาเปลี่ยนมันก็จะส่งผลในแง่ประมาณนี้เลย แต่ก็เชื่อว่าเขาจะทำออกมาได้ดีนะ แล้วการที่เอาคนดำขึ้นมารับบทแบบนี้เนี่ยเรียกว่า woke ไหมนะ คือพูดกันตามบริบทจริงๆอะนะ มันก็ woke แหละ แต่ woke นะที่นี้เนี่ยไม่ใช่ woke คำด่านะ คือความหมายของ woke จริงๆอะหลายคนอาจจะไม่เคยได้รับรู้มาก่อน woke จริงๆเนี่ยมันคือการตื่นรู้ค่ะ ซึ่งถูกนำมาใช้ในบริบทการตื่นรู้เบิกเนตรกระแสสังคมนะคะ ในเรื่องความเท่าเทียมของเพศ เชื้อชาติ และทุกๆอย่างนั่นเองค่ะ เพราะงั้นสิ่งนี้นะคะก็เรียกว่า woke ได้ และมัน woke มาตั้งแต่ comic แล้วซะด้วยซ้ำไม่ใช่ว่ามาเปลี่ยนแบบฝืนๆยัดเยียดแบบปลายทางนะคะ แล้วคนดำเนี่ยสามารถเป็นตัวแทนอเมริกาได้เหรอ ถึงมารับบทกัปตันอเมริกาแอนโทนี แม็กกี้นักแสดงผู้รับบทแซมวิลสัน กัปตันอเมริกาคนใหม่เนี่ยได้บอกกับคนดูที่ไปร่วมงานที่อิตาลีว่าสำหรับเขาแล้วเนี่ยกัปตันอเมริกาเป็นตัวแทนของคุณสมบัติหลาย ๆ อย่าง มากกว่าจะเป็นตัวแทนของประเทศสหรัฐอเมริกา และคุณสมบัติที่เขาเป็นตัวแทนที่ผมรู้เนี่ยก็คือ ความซื่อสัตย์ซื่อตรง รักษาคำพูด มีเกียรติและศักดิ์ศรี อีกทั้งยังมีความอิสระ และเป็นคนที่สามารถไว้ใจและพึ่งพาได้ ซึ่งจากคุณสมบัติที่นักแสดงพูดมาทั้งหมดเนี่ยมีอยู่ในตัวสตีฟโรเจอร์สซึ่งเป็นกัปตันอเมริกาคนแรก และอยู่ในตัวของแซมวิลสันซึ่งเป็นกัปตันอเมริกาคนล่าสุดเลย นอกจากนี้นะคะ ใน comic เนี่ยยังเล่าเรื่องราวของสตีฟโรเจอร์สที่ขัดแย้งกับการกระทำของรัฐบาลสหรัฐหลายครั้ง นั่นอาจเป็นเพราะว่ากัปตันอเมริกาเนี่ยเป็นตัวแทนของไอเดียประเทศสหรัฐ แต่ไม่ใช่ตัวแทนของรัฐบาลอย่างแน่นอน แต่ปัญหาในตอนนี้นะคะ ไม่ใช่ว่าใครเป็นตัวแทนอะไร หรือผิวสีไหน แต่ปัญหาเนี่ยอยู่ที่ทุกคนรู้สึกว่านักแสดงอย่างแอนโทนีแม็กกี้เนี่ยไม่มีออร่ามากพอที่จะเป็นตัวนำแถมตัวอย่างและ footage ที่ปล่อยออกมาหลายอันเนี่ยหลายคนก็บอกนะคะว่าจืดสนิท ซึ่งไม่รู้นะคะว่ามันจืดจริง ๆ หรือวิจารณ์ไปก่อน หรือไหลไปตามทิศทางคอมเมนต์ยังไงก็เอาเป็นว่าอยากให้ทุกๆคนเนี่ยเสียเงินเข้าไปรับชมในโรงภาพยนตร์ก่อนนะคะ แล้วค่อยมาวิจารณ์หลังจากนั้นเนาะส่วนใครที่จะไปรับชมภาพยนตร์กัปตันอเมริกา Brave New World หรือกัปตันอเมริกาภาคล่าสุดนะคะ แต่ไม่รู้ว่าจะรับชมเรื่องไหนก่อน PEEPO Plus เนี่ยจะแนะนำให้ชมคร่าวๆประมาณนี้เลยค่ะ เริ่มจากกัปตันอเมริกาภาค 2 ในชื่อ The Winter Soldier ต่อมานะคะกัปตันอเมริกาภาค 3 ในชื่อ Civil War ตามด้วย Avengers ภาค 3 ในชื่อ Infinity War ตามด้วย Avengers ภาค 4 ที่ชื่อ Endgame และปิดท้ายด้วยซีรีส์ The Falcon and the Winter Soldier ซึ่งซีรีส์นะคะมีด้วยกัน 6 ตอนค่ะ ภาพยนตร์และซีรีส์ทั้งหมดนะคะ รับชมแบบถูกลิขสิทธิ์กันได้ที่ Disney Plus Hotstar เลยจ้า และปีโป้นะคะรู้สึกไม่อยากให้ทุกๆคนเนี่ยเอากัปตันอเมริกาภาคนี้เนี่ยไปเทียบกับ 3 ภาคก่อนเลย เพราะว่าถึงแม้ว่ามันจะชื่อกัปตันอเมริกาเหมือนกัน และเป็นการรับช่วงต่อ แต่มันก็เป็นการส่งไม้ต่อไปแล้วอะ่ะ และมันก็ไม่ถือว่าเป็นภาคต่อในไตรภาคอย่างเป็นทางการด้วยซ้ำเพราะฉะนั้นดูเอาใจจอยนะคะ แล้วก็เสพสมสิ่งที่ค่ายอยากนำเสนอให้เรา ถ้ามันห่วยจริงๆเนี่ยค่อยมาว่าแล้วกันเนาะ ก่อนจากกันไปวันนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด subscribe เอาไว้ดูคลิปใหม่ๆจาก PEEPO Plus กันนะคะ ไว้เดี๋ยว Captain America Brave New World เข้าโรงแล้วเนี่ย People จะมาทำรีวิว แล้วก็ทำเกร็ดน่ารู้ที่น่าสนใจเกี่ยวกับเรื่องนี้นะคะ เดี๋ยวเจอกันเลยในคลิปหน้า บ๊ายบาย